ขายส้มตำอย่างเดียวเลย สูตรปลาร้าก็เป็นสูตรที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองครับ ขาดทุนอยู่ประมาณ สองสาม หมื่นครับ สองสาม เดือน ถ้าลูกค้าสั่งเป็นรสจัดแซ่บแสบตูดแน่นอน สั่งได้ครับ ตามตามใจพ่อค้าอย่างนี้ไม่ใช่ครับ เราต้องตามตามใจลูกค้า เปิดมา ห้า ปีครับ ขายส้มตำอย่างเดียวเลย เหมือนมีฐานลูกค้าอยากให้ไปเปิดตรงนู้นตรงนี้ เราก็เลยลองดูตลาดบ้าง ลองไปเปิดดูเหมือนลูกค้าเขาเขาอยู่ที่ไกลๆ อยากให้เราไปเปิด อยากชิมรสชาติของเรา เราก็ลองไปหาทำเลหาตลาดดูครับ โชคชัยสี่เปิดตั้งแต่ตลาดเปิดแรกๆเลยครับ น่าจะปีกว่าแล้วครับ ตั้งแต่ตลาดเริ่มเลยครับ อยู่ตั้งแต่โควิดแรกๆ ตั้งแต่ตลาดปิดครับ เป็นพูดเป็นเจ้าแรก เจ้าแรกเลยก็ได้ครับ มันก็มีหลายร้านครับที่มาลงด้วยกัน แต่ว่าของเราก็เป็นเป็นเจ้าแรกเลยในตลาด ช่วงแรกๆก็จะเงียบหน่อย เพราะว่ามันมีโควิดมาด้วย แล้วก็เหมือนโควิดปุ๊บ ตลาดต้องปิด ตลาดปิดปุ๊บ มาเจอฝนอย่างเนี้ยครับ เหมือนเหมือนมันจะลุ่มๆดอนๆมา แต่ก็อยู่มาได้ครับ ฝ่าอุปสรรคมาได้ มาถึงทุกวันนี้ลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้น ทำให้ลูกค้ารู้จักเราร้านแซ่บอุบลเราเยอะขึ้นมากแล้วครับ ทำงานโรงงานครับ ทำงานเป็นเซลล์ขายของที่ห้างประมาณสอง สองปีสามปีครับ เบื่อพวกงานประจำพวกนี้ครับ งานประจำมันจู้จี้จุกจิกพวกนี้ก็เลยลองอยากลองมาทำ ขายของดูบ้างอย่างนี้ครับ ขายส้มตำเลยครับ ชอบกินส้มตำทานส้มตำครับ ทำเองบ้างไปชิมหลายร้านบ้าง รสชาติมันยังไม่อร่อยครับ ก็เลยลองอยากลองทำของตัวเองบ้าง ไม่ได้ปรึกษาใครเลยครับ เปิดมาขายเลย เช่าหาพื้นที่ลงแล้วก็ขายขายเลยครับ เปิดที่บางนารามสองครับ รามคำแหงสอง ตลาดนัมเบอร์วันครับ พักอยู่ตรงนั้นครับ ก็เลยทำที่นั่นเลย ลูกค้ายังไม่มีครับ เราเพิ่งเปิดใหม่ยังฐานลูกค้าเรายังไม่มี ขายก็แรกๆก็ยังลุ่มๆดอนๆไปอยู่ครับ ขาดทุนอยู่ประมาณ สองสาม หมื่นครับ ไหนจะค่าล็อกค่าของค่าอะไร ค่าโต๊ะค่าป้ายพวกนี้ครับ ประมาณ สองสาม เดือนครับ เริ่มเริ่มอยู่ตัวแล้วครับ เพราะว่าด้วยรสชาติของเราด้วยครับ แรกๆก็มีพื้นๆปูปลาร้าตำป่าตำซั่วตำแคบหมูตำแตงตำถั่วประมาณสิบเมนูครับ แล้วเริ่มขยับขยาย เพราะว่าลูกค้าเป็นคนบอกเราด้วยอย่างนี้ครับ จะมีพวกของทะเลขึ้นมาครับ ของทะเลพวกปูม้าพวกหอยนางรมพวกนี้ครับ ขายมาสัก ห้าหก เดือนลูกค้าเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็รสชาติความอร่อย แล้วก็กลิ่นปลาร้าของเราด้วย ปลาร้าของเรากลิ่นหอมไม่เหม็นครับ อันนี้ลูกค้าชอบมาก ปลาร้าเหม็นก็คือมันกลิ่นมันมันฉุนครับ ของเรานี่กินได้ทุกทุกภาค ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสานพวกนี้กินได้หมดครับ รสชาตินัว ปลาร้านัว สูตรปลาร้าก็เป็นสูตรที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองครับ ลองทำดู ลองผิดลองถูก ตั้งแต่รสชาติของปลาร้าที่มันยังไม่อร่อย ก็คือเริ่มจาก แรกๆเลยก็พัฒนาปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ที่ลูกค้าชอบลูกค้าติดใจครับ ปลาร้าส่งมาจากบ้านครับ ปลาร้ามาจากบ้านมาจากอีสานครับ มาจากอุบลครับ ตามตามใจลูกค้าเหมือนลูกค้ามาอย่างเงี้ยเราเหมือนจำลูกค้าได้ทุกอย่างนะครับจำรสชาติของลูกค้าได้จำหน้าลูกค้าได้คือดูแลใจใส่ลูกค้าทำให้ลูกค้าชอบลูกค้าติดใจ ร้านของเราอย่างนี้ครับ ที่รามสองบางนาจะมีขายยำด้วย จะเป็น แซ่บแสบตูดลูกค้ามากินอย่างนี้ก็รสชาติเผ็ดต้องการรสชาติเผ็ดรสจัดพวกนี้ครับก็เลยตั้งตั้งชื่อร้านเป็นแซ่บอุบลส้มตำยำแซ่บแสบตูดครับ <laughs> อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับ ถ้าลูกค้าสั่งไม่เผ็ดก็เป็นรสชาติกลางๆ แต่ถ้าลูกค้าสั่งเป็นรสจัด แซ่บแสบตูดแน่นอนสั่งได้ครับ เอาตั้งแต่เผ็ดกลางเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดมากๆแล้วแต่ลูกค้าสั่งคือเราทำให้ลูกค้าได้หมด ตามใจลูกค้าได้เลยเป็นอีกอย่างหนึ่งของร้านเราคือลูกค้ามาแบบไหนชอบแบบไหนเราทำให้ได้หมดครับใส่ให้ลูกค้าเต็มที่ครับสั่งได้เลยครับอันนี้สั่งบอก คนตำได้เลยครับชอบแบบไหนสั่งได้รสชาติสั่งได้ครับ ไม่ใช่ว่าตำตามใจพ่อค้าอย่างนี้ไม่ใช่ครับ เราก็ต้องตำตามใจลูกค้าส่วนมากถ้าลูกค้าไม่เน้นอะไรเราก็ตำรสชาติกลางๆไว้ก่อนอย่างนี้ครับตำรสชาติที่มันอร่อยไว้ก่อน ตอนนี้มีอยู่สามสาขาครับมีบางนารามสองโชคชัยสี่แล้วก็ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เพิ่งมารู้จักที่นี่ครับ เหมือนเห็นแล้วลองมาชิมดูอย่างนี้ครับ ลองมาชิมดูแล้วติดใจรสชาติของเราแล้วมาซื้อซ้ำเรื่อยอย่างนี้ครับ เปิดแรกๆลูกค้ายังไม่รู้จัก แต่เราก็ซื้อของสดใหม่เข้ามาเรื่อย ของเสียของอะไรเราก็ต้องทิ้งไปอย่างนี้ครับ เราดูแลใจใส่ลูกค้าจำลูกค้าได้พูดกับลูกค้า แล้วก็การบริการที่ดีทำของให้มันสดสะอาดอยู่ตลอดเวลาทำของใหม่ทุกวันครับ ถ้าของเหลือของอะไรก็ทิ้งครับ เราเน้นของสะอาดให้ลูกค้าของเราที่มากินมาซื้อต้องได้ของที่ดีกลับไปครับ โชคชัยสี่มีเมนูเกือบร้อยเมนูได้ครับ ลูกค้าเข้ามาก็แวะมาดูได้ครับ แวะมาดูเมนูหน้าร้านแล้วก็จดออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับ เป็นของทะเลครับตำกุ้งสดตำป่าทะเลตำหอยแครงพวกนี้ครับเป็นเมนูที่ลูกค้าชอบมากหนึ่งเราให้เครื่องที่เยอะ เราให้เครื่องให้ของทะเลให้อะไรที่เยอะคุ้มค่ากับที่ลูกค้ามาทานครับ ของทะเลพวกนี้เราซื้อใหม่ทุกวันครับ เพราะว่าต้องการเน้นความใหม่ความสดให้กับลูกค้าที่มาซื้อกับเรา รอคิวนานต้องได้ของที่สดสะอาดแล้วก็อร่อยไปทานด้วยอย่างนี้ครับ เป็นคนอุบลครับ อยากให้ลูกค้าเห็นชื่อแซ่บอุบล อยากให้เขาลองแวะมาดูคนอีสานแท้ๆทำอย่างนี้ครับ อร่อยนัวถูกใจแน่นอนครับ รับประกันจากลูกค้าหน้าร้านคิวหน้าร้าน สำหรับลูกค้าที่มารอคิวร้านแซ่บอุบลนะครับ ทางร้านจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ทำให้เร็วที่สุด รสชาติของเราเราจะเน้นที่ความอร่อย ทุกครกที่ออกไปต้องอร่อย สมกับที่ลูกค้ารอนานเป็น สามสิบนาที ยี่สิบนาที เป็นชั่วโมงเนี่ยครับ เราตั้งใจจะทำให้มันดีที่สุด ถ้าลูกค้ารอนานแล้วก็ได้รสชาติที่ออกมาไม่เหมือนที่รอมันก็จะเสียความรู้สึกทางร้านของเราจะเน้นมากเลย ก็คือให้สมกับที่ลูกค้าได้มานั่งรอแล้วก็เสียเวลามาที่ร้านแซ่บอุบลของเราครับ ถ้ามีคำแนะนำอะไรก็อยากฝากให้ลูกค้าแนะนำร้านของเราด้วยว่าขาดเหลือ หรือว่าขาดตัวบกพร่องอะไรก็ฝากลูกค้าแนะนำให้ด้วยครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวร้านแซ่บอุบลไว้กับลูกค้าที่อยู่แถวโชคชัยสี่ลูกค้าที่แวะมาเดินตลาดอินดี้ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาคุยแวะมาทักทายกันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ขอแค่แวะมาเยี่ยมมาคุยมาสอบถามกันครับ ทางร้านเรายินดีให้บริการทุกอย่าง ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่าน ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะมาอุดหนุน ถ้าไม่มีลูกค้าคงไม่มีร้านแซ่บอุบลวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ เปิดมาโอ้ยยังเฝ้าเถอะว่าได้เลย โอ้ย
ห้ามแค่เลือดเรา
โอ้ย กำลังสิเว้าเล่าอ่า โอ้วันนี้บอกว่าเปลี่ยน น่าได้ก็ว่าลืมแล้ว <laughs> พี่ว่าจังไดก็ ครับทางร้านแซ่บอุบลของเราก็ฝากทางลูกค้า ฝากยังก็โอ้ย <laughs> น่ามันก็คือโลดแล้ว <laughs>